เราจะมาทำปกคลิปบน YouTube กันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่แอป PicsArt นะครับ รอนิดหนึ่งกดเข้าไปที่บวกนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับพื้นหลัง จะเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ เอาสีชมพูแล้วกัน หลังจากนั้นเข้าไปที่เลือกขนาดนะครับ YouTube แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราชอบนะครับ ที่จะเอามาเป็นหน้าปกนั่นเอง ภาพนี้ เราสามารถขยายได้นะครับ บีบเข้าบีบออกได้เลย ประมาณนี้ จากนั้นไปเอามาอีก บิดได้นะครับ ใส่ขอบได้ ไม่เอาดีกว่า ทีนี้เราไปใส่ตัวหนังสือกันนะครับขยายได้เช่นกันนะครับ ใส่ขอบได้นะครับ บีบเข้าบีบออกได้เลย ใส่เข้าไป ให้มันใหญ่ได้ เปลี่ยนสีขอบตัวหนังสือได้ กดไป เสร็จไปแล้ว เพิ่มอีก เหมือนเดิมนะครับ สามารถย่อเข้าย่อออกได้ แล้วก็ใส่ขอบตัวหนังสือได้เช่นกัน ประมาณนี้ เสร็จแล้ว apply ไปเอาสติกเกอร์มาก่อนนะครับ เราจะใส่สติกเกอร์กัน มีเยอะมากนะครับ สามารถเลือกมาใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ YouTube นิดนึง อ่า ใส่ YouTube นิดนึง วางตรงนี้ ไม่พอไปเอามาอีก ลูกศร สามารถพิมพ์แล้วก็ search หาได้เลยนะครับ บางอันก็เสียตังค์นะครับ ก็ไปเลือกอันฟรีมาแล้วกัน แบบนี้ เอาตัวนี้ ย่อได้บิดได้นะครับ ขยับได้ ใส่แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกลงในโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ Photo กดดันไป ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำหน้าปกคลิปบน YouTube นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ง่ายๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านใดนะครับที่ทำ YouTube อยู่นะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดนะครับ วาย ที Studio มาก่อนนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ ก็ให้ติดตั้งเรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ วาย ที Studio นะครับ ถ้าเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่วิดีโอก่อนนะครับ หลังจากที่เข้าไปวิดีโอแล้วก็สามารถกดตรงวิดีโอที่เราจะเปลี่ยนปกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดินสอด้านบนได้เลยนะครับ เข้าไปเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะกดไปที่ดินสออีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็กดไปที่ Change นะครับ ด้านบนเห็นไหม นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ รูปที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ นะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับ ได้เลยนะครับ ก็กดไป นะครับ กดไปแล้วก็ select ไปนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ